ครับผมสวัสดีครับพี่น้องป้องปายมื้อนี้อยู่กับช่องตา Channel นะครับ <coughs> มื้อนี้มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ผมจาก อ่าเสียงแหลมนะครับ การต่อเสียงแหลมที่อ่าผมเคยเห็นคลิปของอาจารย์ไพศาลสีเทานะครับเพิ่นเฮ็ด อ่าเป็นคอม ซี ซี นะครับผม ปานนี้ ต้นเรื่องก็คือผมต่อแล้วนะครับ เสียงมันสิเป็นแบบออก อ่าอาจสิเป็นแบบแตกๆจักหน่อยนะครับ ผมก็เลยมาคิดเห็นคลิปของอาจารย์ไพศาลสีเทานะครับ ว่าเป็นญ้อนหยัง <coughs> ก็คือ นี่ครับผม พี่น้องเห็นไหมครับ เพิ่นสิเฮ็ดมาเป็นสีแดงกับสีดำนี่คือแดงนี่อาจสิเป็นบวกนะครับ ผมดำสิเป็นลบ แล้วบัดนี้ ก่อนพี่น้องสิต่อนะครับ ผม ผมแนะนำว่าให้แกะเบิ่งซะก่อนนะครับ ผมบางที่วอยเนี่ยอาจสิสลับขั้วกันนะครับ ผม เพราะว่าของผมนี่เป็นละตัวนี้ ผมเพิ่งสลับไปเมื่อกี้นี่ก็ใช้ได้ปกติครับ ผมก็คือ มันคล้ายๆกับว่าเฟสมันคนละขั้วครับผมมันเป็นบวกมาใส่ลบลบใส่บวกนะครับ เสียงมันก็เลยแม่เหล็กไอ้บ่แม่นไอ้วอยมันก็เลยเวลาเราเอาบวกใส่บวกที่เขาเฮ็ดมาตามนี้ มันสิเด้งขึ้นนะครับ ผมตามหลักก็คือให้มันกดลงไป เพื่อที่ให้มัน <coughs> เสียงมันออกมานะครับ ผม แต่ว่านี่มันเด้งปุ๊บมันก็มาต่ำกับขอบตัวนี้มันก็สิดังแคกๆแคกๆนะครับ ผม เดี๋ยวผมไขเดี๋ยวผมไขให้เบิ่งก็ได้นะครับ ผมตัวนี้ก็เป็นคือกันนะครับ เดี๋ยวผมเฮ็ดให้เบิ่งครับ ผม เนี่ยนะครับ ผม เนี่ยนะครับ ก็คือเราใส่ถ่านนะครับ ผมใส่ถ่านนี่แหละ จี้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมเฮ็ดจั่งใดเนาะผมจั่งสิจี้ได้เอ้า ผมสิลองเอาบวกใส่ <coughs> บวกซะก่อนเด้อ เดี๋ยวผมขออนุญาตเสียบก่อนครับ อ่ะครับพี่น้องผมเอาขาตั้งกล้องมาตั้งให้เบิ่งแล้ว <coughs> ผมสิทดสอบนะครับ เอาก็คือเอาบวกอ่า เนี่ย เอาบวกของถ่านนี่ครับมาใส่บวกของอันเสียงแหลมนะครับ ผมของว้อยแหลม พี่น้องถ้าเบิ่งนะครับเด้อว่ามันสิเด้งขึ้นบ่นะครับ ถ้ามันผิดขั้วมันสิเด้งขึ้นนะครับ ผม <coughs> เบิ่งนะครับ นั่น เนี่ยมันสิเด้งขึ้นจังซี่นะครับ ผมก็คือ ถ้าเราไปใส่ไอ้กับเพลงใส่กับหยังมันสิเด้งขึ้นแล้วมันเสียงมันก็สิ แตกๆนะครับ ผม ถ้าตามหลักมันก็จะเป็นจังซี่ครับ ผมเอาลบของอัน ถ่านนี่มาใส่บวกครับเบิ่งเด้อ เนี่ยมันก็สิกดลงไปนะครับ ผมอันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ผม ฝากไว้กันแล้วกันนะครับ พี่น้องซื้อไอ้ เสียงแหลมนะครับ ผมซื้อแหลม unit แบบนี้มาก็เช็คซะก่อนนะครับ ผมบ่ต้องตกใจนะครับ ว่าเอาซื้อมาแล้วเสียงมันคือจะเป็น <coughs> แตกๆมันบ่ได้เป็นนะครับ ผมเขาอาจสิสลับขั้วตัวนี้ผิดนะครับ เพราะว่าวอยมันสิพันมาแบบใดผมก็บ่รู้เพราะว่าผมก็บ่ได้เก่งทางนี้นะครับ ผมก็เดาคือกัน นี่ครับผม แต่ว่าถ้าพี่น้องซื้อของ แปดจุดเก้า Richter ให้พี่น้องมาวัดจังซี่เบิ่งนะครับ ผม หรือว่า ถ้าเห็นในคลิปผมแล้วนะครับ ลองเบิ่งนะครับผมเสียบตามที่พี่น้องต่อจากขยายต่อจาก power มาใส่บวกกับบวกใส่ลบกับบวกถ้ามันเป็นเสียงแบบออกแตกๆกะบ่ต้องตกใจครับผมสลับขั้วเบิ่งนะครับผม ก็คือที่ไอ้ในของ network ของ Amateur ที่เพิ่นว่า อ่าใส่ที่เพิ่นเฮ็ดสลับขั้วกันระหว่างแหลมตองแปดกับ แหลมที่เพิ่นเฮ็ดใส่ก็คือเจ็ดห้าศูนย์ก็คือกันนะครับผมที่ว่าสลับขั้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ถ้ามีความรู้ได้เล็กน้อยๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมช่องตา Channel นะครับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับผมขออนุญาตประกอบแหลมก่อนครับเพิ่งเอาเปลี่ยนใหม่ครับผมไปครับผม